อยากเลี้ยงแมงมุมกระโดด
อะอะไรอะไรนะมึงเอาแมงมุมมึงกระโดดมาทำไม
เขารู้แล้วเขาเลี้ยงนกยูงไม่ได้เขาจะซื้อแมงมุมนกยูงอยู่ก็อยากได้ว่ะ
ทำไมต้อง ทำไมต้องเลี้ยงแมงมุมด้วยวะ
เพราะว่าน่ารัก แมงมุมนกยูง
นกยุง
นกแมงมุมนกยูง
อะ มันมีแมงมุมนกยุงด้วยเหรอวะ
มีนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวส่งไปให้ดู
เฮีย เอ้ยไม่เอาไม่เอา
เนี่ยมันกางก้นได้สวยมากโอ้สวย
ไม่เอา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 
กลางกล
จะส่งมามึงโดนขอร้อง
กลางก้น
โอเคไม่ส่งไม่ส่ง
เฮ้ยกูขอร้องวะ
มันสู้กับตะขาบอ่ะมัน
โอ้โหไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยมันสู้ตะขาบกับงู
คิด
ปล่อยหมาแต่ว่ากลัวแมงมุม
คิด คิดภาพกูก็หยอกแล้วไอ้การมันส่งนะโอ้เฮียกูตกใจหมดเลยสัสไอ้เฮียกูนึกว่ามันส่งภาพแมงมุมมาไอ้เฮียตกใจหมดเลย
มันก็หลอนเกิน
เฮีย
มีพีเขาจะมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
ฮะว่าอะไร
เขาเคยเลี้ยงทารันทูล่า
เฮ้ย
จริงๆเขาเคยบอกแกไปแล้วหรือเปล่าวะ
ฮะ คือบอกเราเหรอวะกูจำได้อย่างเดียวว่ามึงเคยบอกว่ามึงอะไรนะเคยเลี้ยงงูวะ กูตอนนี้กำลังเลี้ยงงูอยู่
อ๋อกูเลี้ยง อันนี้คือเลี้ยงอยู่
เออ
เคยเลี้ยงโกลเด้นนีทารันทูล่า
<laughs> เชี่ยมันเป็นไงวะไม่อยากรู้เลย
เอา
<laughs> มันเป็นไงวะไม่อยากรู้เลย
<laughs>
<laughs>
มันเป็นไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันเป็นยังไงวะแต่ไม่อยากรู้นะ
เหี้ยก็อยากรู้นะแต่ไม่อยากเห็นภาพไอ้เหี้ย
สวยๆก็มีนะ
โอ้โหสำหรับกูเหี้ยหมด แมงมุมตัวเดียวที่กูชอบคือสไปเดอร์แมนเนี่ย
โอ้ยตอนแรกน่ะเขาเห็นพีคน่ะดูสไปเดอร์แมนเขานึกว่าพีคชอบแมงมุมซะอีก
ก็เชี่ย